บริษัทนะคะคุณ ไม่ใช่มูลนิธิ
บอสครับ ผมว่ายังไงก็ทันครับ เพราะว่าบริษัทของคุณต่ออยู่ใกล้ๆนี่เอง
งั้นดีเลยรีบไปกันเถอะ
ครับ
อามจอดรถ น้องคะ น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
เอ่อบอสครับ ผมว่าเรารีบไปกันเถอะนะ อย่าไปสนใจคนอื่นเลย แล้วก็โปรเจกต์ของเราสำคัญกว่านะครับบอส อีกอย่างแถวเนี้ยก็ไม่ใช่มีกล้องวงจรปิด เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันไม่สนใจหรอกนะ แล้วยืนเซ่ออยู่ทำไมเนี่ย ชีวิตคนสำคัญกว่านะ รีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาลเร็ว
ครับบอส
อาม เอาแฟ้มมาให้ฉันแล้วรีบไปส่งน้องเขาที่โรงพยาบาลไป
บอส แล้วบอสจะไปยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวฉันหารถไปเองไม่ต้องห่วงฉันหรอก รีบพาเขาไปโรงพยาบาลเร็ว ไปสิ
ครับได้
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันมาสายวันนี้พอดีข้างทางมีอุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ
คุณเป็นต่อบอกว่าคุณไม่มีความตรงต่อเวลา คุณไม่มีความพร้อม แล้วก็ไม่ใส่ใจในธุรกิจในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณเป็นต่อขออนุญาตยกเลิกโปรเจกต์ในวันนี้ด้วยนะคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ รบกวนคุณช่วยบอกคุณเป็นต่อให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เพื่อเป็นการขอโทษอ่ะ ฉันยินดีหักอีกสิบเปอร์เซ็นต์ให้ทางบริษัทคุณค่ะ
ขอโทษนะคะ หักกำไรอีก สิบเปอร์เซ็นต์บริษัทของคุณก็คงไม่เหลืออะไรแล้วอะบริษัทนะคะคุณไม่ใช่มูลนิธิ ที่จะไม่หวังผลกำไรอะไรเลยอะ ยังไงก็คงไม่ได้หรอกค่ะ วันนี้คุณมาสาย คุณไม่มีอำนาจในการต่อรองเลยด้วยซ้ำอะ บริษัทของเราคงไม่อยากร่วมงานกับคนที่ไม่มีสัจจะแล้วก็ไม่มีความจริงใจแบบคุณ เพราะฉะนั้นอะคุณกลับไปได้แล้วค่ะ อีกอย่างตอนเนี้ยคุณไปต่อก็ออกไปประชุมข้างนอกแล้วด้วยอะค่ะเชิญคุณกลับไปได้แล้วนะคะ เชิญค่ะ
อ้าว น้องคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ปลอดภัยดีครับบอส แล้วเรื่องการซื้อโปรเจกต์เป็นยังไงบ้างครับ
คือ ฉันไปสายอะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับบอส ที่เราไปสายเพราะว่าเราช่วยคนนะ คุณเป็นต่อเนี่ย ไร้มนุษยธรรมจริงๆเลย ทั้งๆที่เราเตรียมโปรเจกต์นี้ตั้งสองเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปหาคุณเป็นต่อแล้วคุยรู้เรื่องเลย
เดี๋ยวก่อน เราไปสาย ความผิดอะอยู่ที่เรา อย่าไปโทษเขาเลย ไปกลับกันเถอะ
อ่าบอสครับ การที่เราช่วยคนแปลกหน้าทั้งที่เราไม่รู้จักเขาอ่ะ เมื่อเทียบกับบริษัทของเราแล้ว มันขาดทุน มันคุ้มไหมครับ
อาม คุณลองคิดดูสิ เหตุการณ์วันเนี้ย ถ้าเราไม่ช่วยเขาจะเป็นยังไง เงินน่ะหมดไปเราก็หาใหม่ได้ แต่ ถ้าวันเนี้ยเป็นคนในครอบครัวเราล่ะ จะทำยังไง ฉันว่าวันเนี้ยเราได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มันคุ้มค่านะ
แต่ถ้าเราทำดีไม่ได้ หรือสมมุติว่า คนที่เราช่วยเมื่อกี้เป็นน้องของคุณเป็นต่อ บอสว่าเป็นยังไงครับ
เหลวไหลน่ะ มันไม่มีความบังเอิญขนาดนั้นหรอก
เพจอื่นๆเขาก็แสดงกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับบอส
ทำความดี
ไม่หวังผลตอบแทนใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ไปกลับบริษัทกัน
เดี๋ยวก่อนครับ พี่ต่อคะ นั่นมันพี่ผู้ชายที่ช่วยหนูไว้นี่คะ
นี่พวกคุณสองคนนินทาผมลับหลังแบบนี้ได้ไง
อ้าว นี่น้องคนนั้นนี่ คงหายดีแล้วสินะ
ผมต้องขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องสาวผมเอาไว้ ผมขอเชิญพวกคุณสองคนกลับบริษัทของผมได้ไหมครับ เพื่อเป็นการขอบคุณต่อไปเนี้ย ผมจะร่วมลงทุนกับบริษัทของคุณ ไม่ว่าจะโปรเจกต์ไหน ผมก็จะร่วมลงทุน แล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมมองพวกคุณสองคนผิดไป
หรือว่าเรื่องบังเอิญมันมีอยู่จริงนะ
สิ ตัดดิ อุ้มไม่ขึ้นหรอก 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 คัด
ครับ <laughs> รออะไร